เปิดขวดล้างหน้าให้หมดขวด
ผมว่าต้องมีคนอิ่ม
ด่านที่สองเป่าแป้งให้หมดจานด่านที่สามแกะส้มกินให้หมดลูกด่านที่สี่ดื่มน้ำโค้ก นะคะเข้าใจไหมคะ เอาเข้าใจแล้วหนูพร้อมหรือยังลูก เอาพร้อมแล้ว เราจะนับถอยหลังนะคะห้า
สี่
สี่
สามสองหนึ่งเริ่ม
สามสองหนึ่งเอาละ
ล้างหน้าเด้อล้างหน้าเด้อเราเป็นกินเด้อ เปิดออกนะฮะเปิดออกนะฮะเอ้า
แกะได้ไหมกัน
เอ้าฮึบเอ้ยฮึบ
แกะได้ไหมลูก แกะไม่ได้ เทเลยเทเลยเออ
ยิ้มเยอะยิ้มเยอะประสบการณ์นะคะใจเย็น
เออเป่าแป้งเป่าแป้ง
ล้างหน้าสดชื่นตอนเช้านะครับเป่าแป้งนะด่านที่สองด่านที่สามเป็นแกงส้มแล้วก็อ่านนะครับ
เป่าให้หมดเป่าให้หมด เป่าแรงๆลูกเป่าแรงๆเข้าไปใกล้ๆเออ
ยังไม่ผ่านนะครับ
ระวังออกจากเอาด้วยนะคะ
เอามามา
โดยเฉพาะด่านสุดท้ายนี่น้ำอัดลมระวังนะฮะ ระวังติดคอนะครับกินให้หมดก่อนนะครับ
น้ำโค้กเราอนุโลมนะคะดื่มหมดทุกขวดก็พอนะคะเพราะว่าโค้กเราซื้อมาขวดใหญ่ไปหน่อย
ผู้ปกครองก็เพิ่งเห็นลูกๆกินผลไม้ครั้งแรกก็วันนี้นะฮะ
ปีหน้าเดี๋ยวจะเอาให้กินผักดีกว่าเนาะ
ปีหน้าจะเป็นผักทั้งหมดเลย
กันสู้สู้เอากันสู้สู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด่านสุดท้ายนะครับ
ช้าๆนะคะเกมนี้
ดื่มน้ำอัดลม
ไม่ผ่านห้ามแตกนะคะ ไม่อนุญาตให้ห้ามแตกนะคะ
อิ่มแล้วฮะ
หมด ครึ่งขวดหรือยังคะครึ่งขวดหรือยังคะครึ่งขวดแล้วพอได้นะคะครึ่งขวดแล้วพอได้ยกมือค่ะได้แล้วที่หนึ่งนะคะ
ผู้หญิงชนะนะฮะ
อ่า ที่หนึ่งนะคะรับรางวัลจากพี่ๆได้เลยนะคะ ที่หนึ่งรับรางวัลจากพี่ๆได้เลย
ไม่ไหวเหรอ
น้องบอกอิ่มแล้วค่ะวันนี้
คลายออกคลายออก ออกกันคลายออกในปากอ่ะ คลายออกเลย
โอ้ อันนี้พันมาแต่มาได้เป็นมาโซโอรู้อันนี้พัน
ไม่ไหวพอก่อนได้ไหมครับ
ไหวไหมลูกไม่ไหวไม่ไหวหนูไปเปิดโต๊ะกินเลยค่ะ
ไม่ไหว
ตอนนี้นะฮะที่สอง
พี่อนุโลม
กันคลายออกก็ได้เอากัน
นะที่สองของเรา
ตอนนี้เราหาที่สองนะคะ
คลายคลายส้มออกก่อน เปิดได้ไหมลูก
โอ้ยนะครับน้ำต้มภูเขา
น้องตอนนี้น้องไม่ไหวแล้วเอาน้องออกไปเลย น้องไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรน้องรับขนมนิดนึงนะฮะรับขนมปลอบใจนะครับกับพี่ๆนะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมเล่นเกมสนุกกับเรา
น้องรับขนมจากพี่ได้เลยนะคะ ที่สองนะคะเป็นยังไงบ้างคะเกมของเรารู้สึกว่าจะอดตัวมากๆนะคะรบกวนทีมงานนะคะเก็บอุปกรณ์ให้ด้วย